เปิดโพสต์ล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ถึงโต้ง แฟนๆ นั้นแห่ยินดีค่ะ นับว่าเป็นคู่รักที่เปิดตัวให้เราได้เห็นโมเมนต์หวานๆ และคอย support กันดีมาก ระหว่างที่พลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพีที่ล่าสุดนั้นหนุ่มโต้งได้จัดทริปเปิดตัวอัลบั้ม และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือสาวพลอย ในวันนี้สาวพลอยนั้นได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ได้เผยภาพสุดน่ารักพร้อมบรรยากาศภายในงาน ระบุข้อความถึงหวานใจบอกว่า Congratulations ค่ะพลอยเห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทของโต้งทำในสิ่งที่โต้งรักและวันนี้ก็สำเร็จแล้วดีใจกับโต้งจริงๆค่ะ งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับนั้นต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มโต้งเป็นจำนวนมากค่ะ